เอาบีมรถโรงเรียนมารับแล้วได้เวลาไปโรงเรียนไปเร็ว
หุยรถโรงเรียนมารับด้วยเหรอ
ใช่
ไหนอะ
นี่ไปเร็ว
มองไม่เห็นเลย
เขามาจอดรอแล้วเนี่ย
นี่โรงเรียนบีมเปิดแล้ววะ
เปิดแล้ว
ไปไปขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว โอ้โหขึ้นรถแล้วขึ้นรถไปแล้ว อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวกันที่คาเฟ่ลูกเป็ดขี้เหร่แต่ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยยาวป๋ากลัวอ่านไม่ถูกอยู่ที่กำแพงแสนนครปฐมนะนี่เป็นคาเฟ่เล็กๆแล้วก็มีมีสัตว์ด้วยป๋าเราไปหาที่นั่งก่อนเราหิวข้าวเราจะกินข้าว นี่บีมบีมอ่านให้ป๋าฟังหน่อยอ่านมาเลยนะนี่เนี่ยป้ายกลมๆนะเนี่ยชื่อร้านเขา The Ugly Duckling Learning Farm <laughs> ป๋าไปหาที่นั่ง โอ้มีเป็ดตัวใหญ่ด้วย
ที่นี่ที่นั่งเขาเยอะนะ
อ้าวเราต้องเลาะไปทางไหนอะทางนี้เหรอ กินข้าวก่อนเดี๋ยวพาเดินเที่ยว ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้ว วู้ มีปลาด้วยอะ เนี่ย ตรงทุ่งนามีปลาด้วยเราอยู่กลางทุ่งนาครับนี่ดูสิ รอบๆบริเวณข้างทุ่งนานี้จะมีซุ้มเป็นที่นั่งที่นั่งที่นั่งนะ ตรงนู้นมีเป็ดตัวสีเหลืองเห็นไหมไกลๆ โอ้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวป้าบาสพาเดินเล่นตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะครับโอ้แม่บีสั่งผัดไทยน่ากินมากอันนี้ของป้านะครับข้าวผัดปู
ไทย
ส่วนนี้ของน้องบีมเบอร์เกอร์
ว้าวเอาแจกอาวุธครับแจกอาวุธ
เดี๋ยวเรากินข้าวเติมพลังก่อนเดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยว
โอ้ย
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะครับอยากจะบอกว่าอาหารอร่อยมากนะครับดูสิ
เรียบเลยค่ะ
เรียบเลยอะ่ะแล้วก็บรรยากาศดีด้วยลมเย็นสบายมาเดี๋ยวเราให้อาหารปลากันดูสิตรงเนี้ยมีปลาไหม บีมลองโปรยก้อนหน่อยๆว่าเขามาเปล่า
หยิบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมีน้ำล้าง
โอ้ยอีกนี่สักสิบเมตรเขามองไม่เห็น ไม่เห็นมาเลยอ่ะหรือว่ามันอิ่มไปแล้วเมื่อกี้ปลาให้กิน
กลัวคน แอบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ว่ายไปนู่นปลานิล
แอบมากิน
แอบมากินตอนเราไม่อยู่ไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าป่าไผ่กันนะครับนี่ ไปบีมลุย ป่าไม่ยอมมากลัวบีมอ่ะป่ากลัวบีมอ่ะ
เขาถ้าป่าทุ่งนาเป็นแบบนี้แหละเขากลัวคนเขากลัวโดนจับมือชา
อ่า หุยแม่บีอะไรครับเนี่ยเราเจอบ้านล้าง
ไปครับเราต้องไปหลบฝนที่บ้านล้าง
เราเจอบ้านล้างครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะ เนี่ยเห็นแดดเห็นแดดแรงอย่างเงี้ยไม่ร้อนนะเมื่อกี้นั่งกินข้าวอะลมพัดเย็นสบาย
มีลมมีลม
อ่า หุยบีมอะไรเขาคุมอะไรไว้อะนั่นน่ะ ขึ้นไหมขึ้นไหมไปนอนเร็วไปนอน
บ้านคนสมัยก่อนเขาจะ
นอนสักคืนหนึ่ง
เขาจะยกสูงแบบนี้แหละ
ใช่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 
ได้บุญ
อันเนี้ยเขาให้ขึ้นได้นะเพราะว่าเหมือนแบบว่าจุดชมวิวแบบคนมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยบีมจับลาวด้วยครับ อ๋ออันตราย โอ้ เป็นไง บรรยากาศดีไหมถึงบ้าน <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วไปเข้าบ้านนอนได้โอเคไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
นอนพักผ่อนกันนะถึงบ้านแล้ว
หยุดนี่ทหารโอคะ
ดูก้านกล้วยเยอะไป นี่เขาสร้างมั่นคงแข็งแรงนะครับว่าใครมาก็มาถ่ายรูปได้อุ้ย นี่ มีควายวะเนี่ยเหมือนคอกควายเลย เอาเช้าแล้วแล้วเปิดหน้าต่างรับลมเร็วแม่บี ข้างนอกสว่างยังเช้าแล้ว ระวังพัดทับนิ้วนะ
เปิดหน้าต่างเลยด้วย
โหเปิดหน้าต่างนี้ด้วยเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ลมเย็นลมเย็น
ว้าวบรรยากาศดีจัดอ่ะ
มีหมาด้วย
อ่า เดี๋ยวเราลงบ้านก่อนนะครับเราได้เวลาออกไปหาอาหารแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดในป่าไผ่
โอ้ไปทางนี้
นี่นี่นี่กองไฟอยู่นู่นกองไฟอยู่นู่น เฮ้ยหอย ตายยังไง บีจับมันออกมาดิเดี๋ยวมันตายมันร้อนอ่ะ
ยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายเขาไม่ตายหรอกเขาไต่เล่น
เหรอไม่ตายอ่ะ โอ้นี่เป็นคันนาเหมือนเขาจะทำเพิ่มเติมนะเนี่ย เขาแบบ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไปครับเราเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ในค่ายลูกเสือของคาเฟ่ลูกเป็ดขี้เหร่ อ่าหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้านำไปหัวหน้า
หัวหน้าแก๊ง
ไปเดินต่อ
ไปครับ
นู่นไงควายควายเผือก โอ้เราลอดสะพานไม้ก่อน
เขามีให้เดินไง
ใช่
ดอกไม้สวยอ่ะ
อืมแจ๋วอะเออบรรยากาศดีนะเขาท่าเขาเข้าใจทำเราเจอกับเป็ดตัวใหญ่ครับเป็ดเหลืองเป็ดเหลือง พิมพ์บอกเขาเข้ามาในร่มดิลุงคนเนี้ยเขานั่งยืนตากแดดอยู่
เขามีหมวกเขาไม่ร้อนหรอก
ฮะ
ไปครับ
โอ้โหตอนนี้น้องบีมจะขับรถอีแตนพาแม่บีไปไหนครับเนี่ย
โอ้ทางทางไม่เรียบ
ไปเก็บข้าวไปเก็บข้าว
จริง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 ทางไม่เรียบ
โอ้ นี่นี่รถของจริงนะแต่เหมือนแบบปลดระวางแล้วไม่ได้ใช้งานแล้ว
เขาเกียร์เขาเกียร์
โอ้ขับได้ด้วยอ่ะพวงมาลัยหมุนได้ด้วยอ่ะ โอ้เท่อะเท่อะเนี่ยดูดียังมี คันเร่งยังมีเบรกเลยมีที่ใส่เกียร์ <laughs> ไม่ไงชอบมาบีม นี่ข้างๆกันมีแพะให้อาหารแพะได้นะ เขามีกล่องให้ใส่เงินเนี่ยกำละสิบบาทยาแพะ บีใส่ไปยี่สิบก็ได้ อืม โอ้ยตัวนี้ทรงผมเท่อะแพะตัวเนี้ย
ผมด้วย
<laughs> มีผมด้วยครับขอผมกินหน่อยขอผมกินหน่อย
ได้เลย
โอ้ทำไมมันติดแล้วนะ
ให้ทั้งติดติดไปเลย
นี่แหละสวย
นี่เนี่ยเนี่ยตัวตัวตัวทรงผมเท่เนี่ย โห ให้เขาใกล้ๆดิ ผมไม่กล้าเอ้าดึงแล้ว <laughs> อุ้ยทรงผมเท่จริงทรงผมนายนี่เท่จริงบีมปล่อยไปทั้งกำเลยเดี๋ยวเขาดึงเข้าไปกินเองอ่านั่นแหละเดี๋ยวเขาดึงเข้าไป ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันบาดมืออ่านั่นแหละเขาดึงเขาเอง
ตลาด
นี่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 แม่บียอดตังค์ไปแล้วนะยี่สิบ
ไม่ลงไป
บีมให้ตัวนี้บีให้ตัวนี้ตัวนี้มาแล้วมามาทางนี้เขาจะได้ไม่ทะเลาะกัน อ่า
โดน
ถ้าเขากัดเขาดึงบีมปล่อยเลยนะเดี๋ยวย่าบาดมือ เลือกด้วยบีมเอาอันไม่อันนี้มันไม่มียอด
ไม่มีใบ
เอาอันที่มีใบดิ ปล่อยเลยอย่าไปยื้อเขานะเดี๋ยวยาบาดมือ
ทำไมให้เราไม่มีใบ
อ๋อเขากัดอ่ะบีเขากัดใบคาดเลย โอ้ อร่อยมากเลยบีมหญ้าบีมนี่หวานมาก ขนนิ่มไหม หุยขนนิ่มมากหุยเนื้อแข็งปักเลยบีกล้ามเนื้องั้นเลย ตัวตัวอะไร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  เหมือนจะดุนะน่ะไก่ไปไล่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 เป็ด อ๋อนี่คอกไก่อยู่ตรงนี้ บ้านเขาบ้านเขา ตัวนี้เดินทั่วฟาร์มเลยนะป๋าเห็นนะ
เอาบีมรถโรงเรียนมารับแล้วได้เวลาไปโรงเรียนไปเร็ว
วิรถโรงเรียนมารับด้วยเหรอ
ใช่
ไหนอะ
นี่ไป
มองไม่เห็นเลย
เขามาจอดรอแล้วเนี่ย
นี่โรงเรียนบีมเปิดแล้ววะ
เปิดแล้ว
อุ้ยรถโรงเรียนมาเร็วรีบไปเดี๋ยวไม่ทันรถจะออกแล้วไปไปขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว โอ้โหขึ้นรถแล้วขึ้นรถไปแล้ว ป๋าขึ้นด้วยป๋าไปเรียนด้วย ว้าว โอ้
เอาผู้โดยสารนั่งที่เลยเด็กๆนั่งที่
เขามีการ์ตูนด้วยข้างในอ่ะดูสิเปปป้าพิกอ่ะ ใครมาประดิษฐ์ใครมาแปะไว้ ว้าวไหนไหนไหนเก้าอี้ไหนเก้าอี้นั่งอ่ะ
ไม่มีครับยืนเอา
<laughs> นี่คนขับต้องยืนขับใช่ป่ะ ยืนขับยืนขับ อ๋อ
เลโก้ ตัวต่อ
พี่เขา เขาเอาเลโก้มาใส่อ่ะ
ไม่ทันสังเกต
แจ๋วอ่ะเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิ เทียบเลยอ่ะ
เออเพียบเลยโอ้ โอ้ เพิ่งเห็นเพราะตัวมันเล็กนะเราไม่ได้สังเกตเนี่ยยาวเลย
อ้าวถึงโรงเรียนแล้วเด็กๆลงไป
เอาไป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 ถึงโรงเรียนแล้วน้องหนู
ลงไปเรียนหนังสือเร็ว
ถึงโรงเรียนแล้วได้เวลาไปเรียนแล้ว โอ้ ตรงนี้มีควายด้วยครับควายเผือก
มันไม่กลัวมันผิดอ่ะ
เราก็ดูใกล้ๆไงตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว่ามียอด
มีลูกด้วยนะเขานอนอยู่ตอนนี้เขานอน
ถึงว่า
แพะแพะตัวนู้นก็นอน เขาล่ามไว้เขาผูกไว้เขาผูกไว้มีลูกมันด้วยบีตรงเนี้ย ลูกควาย นี่พ่อเขาพ่อกับแม่เขาแล้วก็มีลูกลูกนอนดูหลับสบายเลย ให้ควายลูกควายเบบีเออตื่นแล้วตื่นแล้ว ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ควายเผือกตัวนู้นควายสีธรรมดาสีปกติเขาคงออกไปเดินเป็นเวลามั้งตอนนี้เขาง่วงเขานอนเออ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 บีมมาเร็วลุกเร็ว
ดูท่าดูสิ
บีม เฮ้ย โมโหโมโหเปล่าเราไปกวนเขานอนอะ
ไม่ได้โหหรอกเขาลุกโชว์
เหรออ๋อลุกโชว์ลุกโชว์ ลุกโชว์ครับ
โชว์ตัวโชว์ตัว
ไหนมีอะไรมาให้เรากินมั่งบีม
ไปแล้วครับเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทัน
เดี๋ยวเราจะเปิดประตูทะลุไปโรงเรียนนะครับ
เราจะข้ามภพหรือเปล่า
<laughs> เปิดดิ
บีม
โอ้แจ๋วอะเปิดไปไปอีกโลกหนึ่งว้าว บีมเดินระวังด้วยนะเสียวตกสะพาน
ปูนปูนโคม
อืม <laughs> ตก ปูนตก แจ๋วอะมีทางให้เดินเล่นด้วย กลับมาจุดเดิมครับตรงที่มีเป็ดสีเหลืองนี่
เมื่อกี้เราเดินลอดสะพานมา
ใช่เมื่อกี้เราลอดสะพานตอนนี้เราขึ้นสะพานแล้ว ว้าว บีมเดินระวังระวังด้วยนะ โอ้ตรงนี้บรรยากาศดีครับ มองเห็นวิวรอบๆมาลมเย็นสบาย วิวสามร้อยหกสิบองศา รถรถรถใครเนี่ย โอ้รถเท่รถเท่
เฮ้ยมันขึ้นนู่นอันมัน
อืม
อ๋อ
<laughs> ดูนะเด็กไม่อยากไปเรียน
อันนี้
<laughs> เด็กไม่อยากไปเรียน
บิม บิถึงแล้วตอนนี้
จะไปไหนต่อครับไปไหนต่อ
พาบีมไปเลี้ยงปลาครับ
ไปเลี้ยงปลาไปดูเป็ดเหรอ
ใช่
นี่เราออกมาตรงจุดทางเข้าที่เราเข้ามาตอนแรก เรากินข้าวเรายังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยนะเนี่ย ว้าวตรงนี้ปลาเยอะ ปลาเยอะเลย
อุ้ย
อุ้ยบีม
ใกล้ชิดเสร็จเลย
มีเป็ดด้วย โอ้โห มีทั้งเป็ดมีทั้งปลาเลย ว้าวกาบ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 แล้วเป็ดกินอะไรอ่ะ
นี่คืออาหารปลาแล้วมั้ง
เฮ้ยใช่เหรอ บีมเป็ดหัวเขียวดูดิ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยนะ
ปลาทับทิมครับ ห่านมีห่านด้วยให้ชิวเถ
อยากป่วยน้อยๆอ่ะ
โอ้กินเยอะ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 
แล้วแล้วมันจะอิ่มได้ไงอ่ะบางตัวก็ไม่ได้กินเลยนะ
ก็ให้แค่นี้พอ
แล้วตัวที่ไม่ได้กินล่ะ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ให้อาหารอีกทีนึง โอเคเราก็เที่ยวจนทั่วแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวเราจะไปที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะไปปั่นจักรยานเล่นไป
ไปครับ